หญิงชายใดฝันเห็นโลงศพตั้งซ้อนกัน ฝันว่ามีคนหามโลงศพผ่านมา หรือฝันเห็นรถเข็นศพได้เข็นศพผ่านมา หรือแม้กระทั่งฝันว่าเห็นโลงศพตั้งอยู่ ทำนายว่าท่านจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค และจะมีข่าวดีจากทางไกล หากในความฝันนั้นมีศพอยู่ด้วย ทำนายไว้ว่าท่านจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเพิ่มขึ้น เลขนำโชคสำหรับความฝันนี้ได้แก่ ศูนย์สี่ สี่สี่ สี่สี่ศูนย์ สี่สี่แปด สี่สี่หก สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนและฝากกดติดตามช่องนานาสาระธรรมไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดนะคะ สำหรับวันนี้โชคดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ สวัสดีค่ะ